สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพศสองห้าสองหกนะครับผม มีชื่อรุ่นว่ารุ่นใต้ร่มเย็นนะครับ พระรุ่นนี้นี่เอ่อ เป็นยุคกลางนะครับของวัดช้างให้นะครับ ปลุกเสกนะครับโดยท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวเป็นเจ้าวิธีในการปลุกเสกนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างนะครับ พระรุ่นนี้พิธีใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นพระที่สุดยอดประสบการณ์ อีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ก็ประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นพระนิรันตรายแต่ว่าที่ทำให้รุ่นนี้เนี่ยโด่งดังเป็นพลุแตกนะครับก็คือนะครับ เอ่อ ทหารบกนะครับ นั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็ตกนะครับแล้วก็ผู้ที่แขวนเหรียญรุ่นนี้นะครับรอด ชีวิตนะครับอย่างปาฏิหาริย์นะครับทำให้รุ่นนี้นี่ ดังมากนะครับในช่วงนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นของดีที่ราคาไม่แพง นะครับพระพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับ พระองค์นี้นี่เขาเรียกว่านะครับจะเป็นใต้ร่มเย็นบล็อกหน้าหนุ่มนะครับ วัดช้างให้ปีพศสองห้าสองหกเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ เป็นพระที่สวยงามมากนะครับแล้วหลักของเหรียญนี้นะครับคือพื้น พื้นตรงนี้นะครับด้านหลังของบล็อกนี้นะครับเนี่ยเราจะเห็นเส้นสายฝนโปรยปลายวิ่งเฉียงเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวพาดูนะครับก็จะเห็นนะครับ นี่เขาจะเรียกบล็อกหน้าหนุ่มนะครับ บล็อกนี่เขาจะมีหลายบล็อกนะครับนี่ดูหน้า หน้าหนุ่มนะครับ อันนี้เทียบกับหน้าเลื่อน เดี๋ยวจะค่อยๆลงดูกันไปเรื่อยๆนะครับภายในช่องเยอะ อ่ะอันนี้หน้าเลื่อนนะครับหน้าจะเรียวๆ อันนี้หน้าหนุ่มหัวจะทุยๆหน่อยนะครับ ส่วน อันนี้บล็อกกระสาบ เนี่ยหน้าตาเขาจะคนละแบบเลยนะครับบล็อกกระสาบหน้าเขาจะดูแก่ๆหน่อยนะครับหลวงปู่ทวด อันนี้เรียกบล็อกหน้าหนุ่ม นะครับ อย่างเงี้ยเป็นบล็อกหน้าแก่นะครับ ไม่ต้องงงนะครับ ต้องซื้อไปดูหลายๆบล็อกนะครับจะได้ไม่งง ก็มีตัวอักษรนะครับ คำว่า หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ เหยียบน้ำทะเลจืด ลายกระหนกคมจัดเลยนะครับอัมปาก้าชุบนิกเกิลองค์นี้ สวยคมเงามากนะครับ ไข่ปลาตัวอักษรห่วงเดิมพร้อมนะครับไข่ปลาอยู่นะครับ ปี๊ดเลยนะครับ ด้านหลังเป็นรูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับ แต่ว่าเป็นพระยุคที่อาจารย์นองปลุกเสกนะครับผม มีคำว่าใต้ร่มเย็นมียันนะครับ แล้วก็เสาห้าสองห้าสองหก พิธีเสาห้าก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ พระครูวิสัยโสพล วงเล็บทิมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวส่องให้ชมนะครับ อัปก้าชุบนิกเกิลเงาแวบเลยนะครับ วัดช้างให้ ฐานบัวฐานบัวรุ่นนี้เขาจะเหลี่ยมๆนะครับ สำหรับบล็อกนี้ จะเป็นเหลี่ยมๆ เงาแวบนะครับเท้าหัวเข่า ประคต แขน ไหปลาร้า อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับวิ้งไหมครับ ริ้วจีวรสังคติ ตรงนี้มีคำว่า หลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืด ดูที่พื้นนะครับเนี่ย เนี่ยจะเห็นเส้นสายเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเส้นสายวิ่งสายฝนวิ่งเฉียงๆนะครับอยู่บนพื้นเหรียญ ลายกระหนกคมมากไข่ปลา ยันนะครับ ที่พื้นเหรียญนี่ แบบเส้นวิ่งเยอะมากเลยนะเห็นนะผิวแล้วผิวเดิมนะครับผมไม่ปัดแต่งเช็ดล้างนะครับ กระหนกคมมาก ปี๊ดนะครับเหรียญนี้ เลี่ยมมาด้วยสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับอาจารย์ทิม ปั๊มบล็อกแตกหน่อยๆด้วยนะครับ เนี่ยพระไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่เป็นมาจากบล็อกทั้งสิ้นนะครับ จันทิม คมและเงามาก พระครูวิสัยโสพล วงเล็บทิม ใต้ร่มเย็นนะครับ เสาห้า สองห้าสองหก วีดวีดนะครับเหรียญนี้ ท่านใดชอบพระสวยเหรียญนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม แล้วก็ เอ่อหน้าเลื่อนนะครับ หลังเสาห้า นะครับ ผมก็ทำคลิปลงไปแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็จะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นบล็อกที่หายากอีกหนึ่งองค์นะครับผม นี่นะครับ หน้าเลื่อนหลังเสาห้า แล้วก็บล็อกกระสาบองค์นี้ผิวลุ้งสวยมากนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ สามศูนย์ หัวโตบล็อกวอลขีดหัวจุดนะครับ องค์นี้ นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยปิ๊งนะครับ วอลขีดหัวจุดทุนเก้าสามศูนย์นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กด ติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ